สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ boxskin Gaming หลังจากที่หายไปเล่น Minecraft ตั้งนานนะครับผมก็ กลับมาเล่น HoN สักหน่อยแล้วกัน โห แล้วไม่มีใครหยุดให้กูด้วยนะ เสร็จ เอาอัพ skill ผิดด้วย delay นิดหน่อยนะไม่เป็นไรน่าจะโอเคอยู่ เอาเรื่องวะ แหมนิดๆหน่อยๆก็ เล่นแรงเนี่ย ปั๊มเลือดก่อนเลยไม่มันได้ขวดเร็วจังวะกูหลุดไปแป๊บเดียวเอง ชิบหาย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ตัวอะไรวะเลนล่างไม่รู้ด้วย โอ้โหลีจิเนียไม่รันรูนนะครับ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ปล่อยไปแล้วกันเฮีย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
บอกแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวไอสัตว์มีแฮท โอ้ยเกือบไป เกือบมันได้กำไรแล้วไง ไปบนอีกแล้วไปบนอีกแล้ว
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ไปบนไปบน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
หวังว่ามันคงรู้อะนะ
ฮิวได้ไหม
เรียบร้อยครับผม
โอ้แปลจะแม่นเหลือเกิน
กูบอกแล้วนะไอ้สัตว์
It only hurts the first time.
เดี๋ยวก็มาด่ากูอีก มันเอาจริงๆมันก็ไม่แม่นหรอก
One of your structures is under attack.
มันโดนสตันขนาดนั้นอะแล้วมันโดนแล้วมันปายังไงมันก็โดนอยู่แล้วอะ รีฟาร์มครับ รีบตามลูกเกมไม่ทัน
ศัตรูหายไป
ตีไม่ต้องอัพเลยมีบูทเลยเว้ย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ตัวอะไรอ่ะ เหี้ยแม่งทีมเขารันรูนดีชิบเป่งเลยทีมกูไม่มีใครมารันช่วยเลยเว้ยเฮ้ย ตายอีกอ่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ซีกูไม่เข้าท่าแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่เอาดิงอแงไว้ชิบหาย ได้รูนไหมเนี่ย เอาหายว่ะเอายังอยู่อ๋อ investment นะ ล่างผมไปเอาก็ไม่น่าจะได้อะความจริงอะ มันไม่มีตัวหยุดได้อะ
ศัตรูหายไป
ไม่ไปทำไมวะ
ศัตรูหายไป
ไล่ดิไล่ดิ ไปอย่างจบครับผม
ศัตรูหายไป
เล่นอะไรของมึงเนี่ยมึงเล่นอะไร รีบฟาร์มเลยดีกว่าไม่จอแจอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนจะเอานะ เหมือนเล้าหรืออะเหมือนจะเอาอะ โอ้โหทีเดียว
มันไม่เข้าท่าแล้วเนี่ย
เกือบว่ะ กูว่ากูปิดไมค์มึงดีไหมเนี่ยฮะ
มันไม่เข้าท่าแล้วนะเฮ้ย
โอ้ยเอาได้ปะวะ เรียบร้อยตาย มา เออได้ครับผม
Double tap.
double tap ไปนะ เริ่มอย่างน้อยก็ได้ทุนคืนจากเลนกลางเมื่อกี้ ulti เลยวะ ulti เลยดีกว่า เดี๋ยวก็เอาเป็น เอาอะไรดีวะ เอานี่ว่ะ Steam Boot เฮ้ยคนมาเชอร์ดิ โหเรียกผิดอีกอะ โอ้ยเฮียมาแล้วกันเวทดิกันเวทดิ
One of your structures is under attack.
Serial killer.
ได้อยู่ได้อยู่ กูว่ากู warp กลับดีกว่าวะ กูอยู่นานไปนี้กูตายแน่เลย กลับก่อนกลับก่อน เอากันเวทดีไหม
ศัตรูหายไป
คงไม่ต้องมั้งผมว่า เอานี่ดีกว่ามาหนึ่งชิ้นแล้วก็ เฮ้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ซีซัวออก item อีกอะ ทีมเขาหายหมดเลยวะกูเจอละมันไม่หายหรอกกูเจอแล้วไอสัตว์ แม่ง ulti เฉยเลย โห เจออย่างงี้ไม่รู้จะหนีไปไหนเหมือนกันอะ มาดิเคนก็ ฟาร์มฟรีเลยนะ
One of your structures is under attack.
เอาละทีมผมไล่เลนบนละ ทีมเราหลักๆก็จะมีแค่ เฮ้ยเอาว่าวิจิเนียบิงว่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แป๊บแป๊บ แป๊บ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  warp ลงแล้วเนี่ย ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว โอ้โหแล้วไม่เอาไอ้เชี่ยมรออะไรเนี่ย โอ้โหเย็ดเป็ด ไอ้เย้ยกูสาด warp ลง
One of your structures is under attack.
ว่าจะ ulti ชิวๆซะหน่อย โดนเลยอย่างนี้สกูบัสนะไม่ ulti ผมเมื่อกี้จากในป่านะ โหพลาดว่ะ ฆ่าสามตายสามแล้วสกอร์เริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มจะแย่เนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ว่าจะได้แล้วเชียว ไม่น่าเลยเสียป้อมด้วย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อ้าว ตัดป้อมอย่างนี้ก็ได้เหรอ มารีบฟาร์มเก็บ damage ใหม่ดีกว่าวะ มูนก็มูนจีเน็กเก็บไปด้วยครับผม โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเอาได้เนี่ยเอาได้เนี่ย เอ้า โอ้โหแล้วไม่เอาปะโถเอ้ยมีบีเคจำควยเลยวะ หัวร้อนเลยสัตว์
ขอ
หัวร้อนแล้วกูเนี่ยหัวร้อนละ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
หัวร้อนแล้วกูเนี่ย มาดิมาดิ ตามไปครับผม กูว่าต้องเอา PK แล้วไม่งั้นตามเพื่อนไม่ทันแน่เลย จีเน็กจีเน็ก
เฮ้เฮ้เฮ้ โดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออได้ดิ
กูโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ระเบิดอันติไปครับไปไหนแล้ว มา
Double tap.
ศาสตร์ เอาเรื่องเหรอ ว่าต้องเอาเดี๋ยวเอาบิงก่อนดีกว่า กลับซื้อไอเทมแป๊บ เอาได้เนี่ย
One of your structures is under attack.
โอ้ยเฮีย
ไม่มีวาร์ปนะ ไม่มีวาร์ปนะ
โอ้โหไม่ตาย
กลับมาดิ
ไม่ตายด้วยไอสัตว์ด้วยนะตีอีก
เฮ้
โอ้ยเย็ดแม่
บวกเลยไอ้นุ่ม
เอาได้อยู่ครับเฮ้ยเดี๋ยว มึงโดนสตันแล้วมึงกระโดดได้ไงเนี่ยฮะ
ตามให้หน่อยดิ
โอ้แล้ว มันไม่กล้าไล่ครับดูดิ เอจิเนียร์ไม่กล้าไล่นะปิดไมค์แฮมเมอร์ก่อนเปิดไมค์ค้างทำไมก็ไม่รู้ เรียบร้อยครับจีเน็กไปแล้ว โหจีเน็กตีอย่างแรงอ่ะ อ้าว skill มูนไม่โดนด้วยว้าวแล้วเมื่อกี้ dark map ซะก่อน พลาดว่ะได้เก็บ damage ใหม่แก โอ้โหไอ้สัสมูนแม่งโดนอย่างแรงอ่ะครึ่งหลอดอ่ะหายไปเลยอ่ะ เอา รอจังหวะอยู่ เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้กูรอมานานแล้ว จัดไปดิ สวย ไปไหน
Massacre!
อยากรู้ว่าไปไหน เฮ้ยกูจะเข้ายังไงวะ เจอไหม ไม่เจอนะ โหเขาน่าจะกลับแล้วครับ ดันกลางไปเลยดิ ผมเลือกเอาวินวอล์กนะไอเทมต่อไป เผื่อไว้เนียนนะเฮ้ย <laughs> โอ้โห ปอมตี เอาได้ไหมเนี่ยเลื่อมเหลือนิดเดียวเอง โหนิดเดียวครับครึ่งหลอด อุ้ยโอ้โหโชคดี โชคดีก็เหี้ยแล้วที่หาย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ครบเครื่องเรื่อง damage เลยแล้วเมื่อกี้ เอาโอ้โห นิ่มๆเลยเหี้ย
Who's on top now? The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ออกมาปุ๊บโดน มูลใหญ่อะ โคตรชิวเลย ดันป้อมเลยครับผม ดันป้อมด้วยเก็บ damage ไปด้วยนะ จีเน็กมันตีแรงเอาเรื่องอย่างนี้มันออก Shield Breaker อะ โหเล่นบนชิวเลยครับ เดี๋ยวผมรีบดันล่างดีกว่า
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ้าวเจลาสาย carry ด้วย เอาดิ ว่าจะหยิบมาลองเล่นเหมือนกัน เล่นเหมือน .A อะ เจลา carry ครับ .A รู้สึกว่าจะเป็นโอมิไนมั้งถ้าจำไม่ผิด
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไปแล้ว ขึ้นกลางแล้วไอ้สัตว์เรียบร้อยเลนบน ถ่วงเวลาให้เพื่อนได้ดีนะโอ้ยจะแตกแล้วเชียว ดูก่อนว่าจะออก BKB ดีหรือเปล่าตัวผม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไปละ หายไปก่อน จีเน็กแม่งมาแน่ โอ้โหเฉียดหัว ไอ้เหี้ย ไงเอาเรื่องว่ะ
อย่าเพิ่งหมดเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ป้าแรงจัดอ่ะ
เวรกรรม วิ่งไปวิ่งไป
เอามันให้ตาย
เชียร์วาวนี่ดีกว่า
ป้อมไปเอาป้อมเอาป้อม
เรียบร้อยครับผม
Tap.
ค่อยๆว่ากันไป
ป้อมป้อมป้อม
ป้อมยาวไปเลย
มานี่มานี่มานี่ตามกูมาตามกูมา
ตามคุยอะไรแต่กูเดินมาก่อนมึงเนี่ย
เดี๋ยวไอ้ดุม
ไอ้เหี้ย พลาดไปครับผม
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
โอ้โห เยี่ยมตีแรงกันเลยปะเนี่ย ดาบครับผมไฟเบสมา เดี๋ยวขึ้นเป็น GO นะ แยกล่างนั่นเอง ผมกลับไปเติมมานาดีกว่า ย้ำได้ป่าวเนี่ย มีใครมาเดฟป่าวะอ๋อมีด้วย โอ้โหไอ้สัตว์ ยังจะเดินตามกูมา ไอ้เหี้ย
พระเจ้า
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ค่อนข้างกระตุกอยู่นะ
A Legion barracks has been destroyed.
จังหวะเมื่อกี้ไม่ได้อัดนะผมแม่ง
A Legion barracks has been destroyed.
ตายอยู่ ไม่ได้กดอัดไว้เลย มาปะวะยังไม่มานะ ไปครับผมไปเลนล่างเลย เพื่อนบวกไม่รู้อ่ะเอาป้อมดีกว่า อาริเคนมาละ ต้องกด BKB ให้ทันจีนิกอ่ะ เรียบร้อยไอ้สัตว์ BKB ทันจีนิกไหมล่ะมึง เย็ดโด พอได้เนี่ยเวนเรียบร้อยผมโซเบสซิ่งสวยด้วยจังหวะนี้
Allow me to retort.
โหดูเจราตีที400อ่ะ
โอ้โห
เอ้ยอย่างแรงอ่ะ ผมไม่เข้าแล้วครับผม จะไปทันเขาไหมเนี่ยบูทวาร์ปก็ไม่มี เรียบร้อยแฮมเมอร์ทุบทีหน้าสั่นหมดอ่ะ
ขอดิขอดิ
เอาละครับไปแล้วทุบ1 2 3เรียบร้อยครับเจราเป็นจังหวะสุดท้าย
ไอ้กินไม่ตีวะไอ้เหี้ย
Genocide!
เจโนไซด์ไปนะน่าจะจบไปแล้วโหดคอนซีละ
Victory!
เรียบร้อยครับผม
Hellborn wins!
สกอร์เกมนี้แม่งไม่มีเลยนะค่า7ตาย8แล้วผม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เพื่อนนำหัวหน้าดีชิบหายเลย เอาก็เล่นขำๆไปนะเกมนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมอย่าลืมติดตาม Minecraft ด้วยนะซื้อมาเล่นได้3 EP แล้วมั้งรู้สึก ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม